เอาละครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ANUCHIT Gamer กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเป็น Zip ให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ก็เป็นวิธีการเดินเกมนะครับสำหรับ Zip ของผมเองนะ เอาละครับ ก็เข้ามาอยู่กันในตัวเกมแล้วนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับอีกครั้งนะครับทุกคน ก็ห่างหายกันไปนานเลยทีเดียวนะครับ ก็แทบจะไม่ได้ลงคลิปเลยนะ ตลอดอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ โอเค ก็สำหรับคนที่ขอ Zip มานะครับ ก็จะมาทำให้นะครับ คือแบบคนดูขอมาตั้งนานแล้วแหละ แต่เป็นชาติเลยนะครับ กว่าจะหลุดได้นะครับ ผมก็งงเหมือนกัน เอ้ย วันนี้อยู่ดีๆ Zip ก็หลุด ก็ถือซะว่าอัดคลิปไปเลยแล้วกันนะครับ โอเค บอกเลย ได้ใจเสียแน่นอน Zip ผมหลุดขนาดนี้ ยังไงก็มีโอกาสชนะสูงนะครับ เพราะว่าทีมเขาเนี่ยแทบจะไม่มีตัวกัน Zip เลยนะ คือถ้า late game อ่ะเขาก็มีโอกาส fight ชนะอยู่ครับ แต่ค่อนข้างน้อยนะครับ โอเค ตัวล้วงเขาไม่เด็ดไง ไม่เด็ดไม่จัดนะครับ เป็น The Flash นะครับ ก็ชิวๆเลยนะครับ Zip ชอบมากเลยนะ กว่า The Flash จะ burst คนตายเนี่ยมันก็ต้องใช้แบบหลาย skill นะครับ ก็ถึงตอนนั้น Zip ก็อมได้ก่อนแล้วอ่ะ อ่า ก็สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากๆเลยนะครับ เคลียร์ wave ช่วยๆเพื่อนไปก่อนนะครับ พยายามใช้ skill หนึ่งให้โดนนะครับ เพราะว่า skill หนึ่งมันค่อนข้างที่จะป่วนมาก แล้วก็ ซี ซี แล้วก็ damage นะครับ ค่อนข้างที่จะน่ารำคาญเลยทีเดียวนะครับ นี่ไง โดนลิงก์แบบนี้ ยังไง อือหือ ตุ้ยไม่โดน โอ้โห น่าจะได้หมดนะครับ โอเค ถือว่าเปิดเกมมาค่อนข้างดีนะครับ สี่ต่อศูนย์ และตอนนี้นะครับ ตอนนี้นะ อ้าว ฟ้าเกิดมาดิเพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอรับนะครับ พยายามโฟกัสพันธมิตรให้ดีๆนะครับ หรือเพื่อนในทีมนะ ในการใช้ skill สองนะครับ ถ้าใครเล่น Zip แล้วใช้ skill สองเก่งเนี่ย คือมันจะเป็นแบบ เป็นตัวอะไรที่ อ่ากวนมากๆเลยนะครับ เป็นตัวที่อันตรายเลย ถ้าคนเล่น Zip แล้วฝึกใช้ skill สองแม่นๆ มันจะมีประโยชน์มากๆนะครับ โอเค ยังไง ไปแล้วจ้า คือ การเล่น Zip เนี่ยคือเราต้อง create ท่าต่างๆนะครับในการใช้ตามสถานการณ์นะ อ่า ulti มันก็ค่อนข้างมี ซี ซี นะ อย่างที่ทุกคนรู้คือมันสามารถยกลอย ได้นะครับ คือถ้าเราใช้เปิดชนสวยๆเนี่ยชนหลายๆตัวอย่างเงี้ย เพื่อเรามีโอกาสเปิดไฟชนะได้นะ อ่า ก็เหมือนกับการอมยัดทีละตัวนั่นแหละครับ ก็ feel ก็จะประมาณนั้น แต่ถ้าใช้โดนหลายตัวก็มีประโยชน์เหมือนกันนะครับ นี่ไง เหมือนแบบนี้นะครับ เนี่ย เห็นไหม มันก็ตันให้เพื่อนได้นะ เห็นปะ ก็ค่อนข้างมีประโยชน์นะครับ ใช้เหมือนผมใช้เมื่อกี้ก็ได้นะ สถานการณ์เหมือนเมื่อกี้ นี่ อันนี้ก็น่าจะได้หมดนะครับ โอเค สวยครับ easy ชิวๆนะ Zip หลุด เพราะว่ามันครบเครื่องทุกอย่างเลย ทั้ง mobility แล้วก็ทั้งเกราะ นะครับ แต่ไม่มี skill ข้ามคือแค่นั้นแหละ แต่ถ้าถามว่าแบบ มันก็มีประโยชน์ไหม มันมีประโยชน์มากๆเลยนะครับ ถึงข้ามขือไม่ได้ เพราะว่าถ้า ulti เมื่อชนโดนกำแพงหรือสิ่งก่อสร้างอะไรต่างๆเนี่ย มันจะสามารถเพิ่มความเร็วให้ ulti ของ Zip ได้นะครับ ถ้าเราชนอย่างเงี้ยมันก็จะพุ่งไปเร็วขึ้นนะครับ โอเค ถ้าใครยังไม่รู้นะ ก็บอกบอกไว้นะครับ คือพยายามแบบอย่ากลิ้งตรงๆก็ดีนะ พยายามกลิ้งใส่หินแล้วเด้งไปใส่ศัตรูเนี่ย มันก็จะเร็วขึ้นมากๆนะครับ ในการกลิ้งนะ แต่ถ้ากลิ้งตรงๆได้ก็กลิ้งนะครับ โอเค ไปละ แต่ถ้ากลิ้งใส่หินมันก็จะเร็วกว่านะครับ ประมาณนี้นะ เป็นการเป็นทริคที่ใช้สามารถลอยป้อมได้ดีนะครับ ตามอ่าถ้าเราเอาเป็นการมาแล้วมันการมันจะเดินตามทางใช่ไหมล่ะ เราสามารถแบบชิ่งโดนป้อมแล้วก็กระเด้งไปในป้อมใหญ่เขาได้เลยนะครับ late game ถ้าป้อมเขาแตกนะ ป้อมในเขาแตกนะ แต่ถ้าป้อมอ่าในเขายังไม่แตกก็อย่าหาทำนะครับ มันอันตรายนะ ถ้าไม่ชำนาญจริงๆนะครับ ถือว่าเราจะมีโอกาส โดนสวนแพ้เลยก็ว่าได้นะครับ แต่ช็อตนี้ได้ครับ โอเค ยัดไปเลยน่าจะได้หมดนะ คือโดนลิงก์แบบนี้ก็คือจับเป็นจับตายได้เลยอะ่ะ เพราะว่า ซี ซี Zip เนี่ยมันแน่นจริงๆนะครับ เพราะว่า skill หนึ่งถ้าลิงก์โดน หลายๆตัวเนี่ยก็ตันได้ตั้งสองตัวเลยนะ อ่า มันตันได้สองตัวเลยนะ ก็คือแบบดีมากเลยนะครับ ก็แล้วก็ ulti อีกตันได้แบบเป็นกลุ่มด้วยนะ ถ้าชนกี่ตัวก็ตันหมดทั้งทุกตัวเลยครับ ประมาณนั้นครับ แล้วก็ skill สองก็สร้างโล่ได้อีก มันเป็นอะไรที่ ตัวที่แบบน่าเกลียดน่ากลัวมากๆ อย่าหาหลุดนะครับ ถ้าเจอคนเล่นช่ำๆอาจจะปวดหัวได้นะ นี่กลิ้งใส่อย่างนี้ก็ได้นะครับ เด้งออกเห็นไหมมันก็เร็วขึ้น แต่เขาไม่อันนั้นเดินมาไง เมื่อกี้ผมจะคัดให้เพื่อนผมยิงป้อมฟรีนะ แต่เขาแบบไม่เดินมากันด้วย ถ้าเขาเดินมาอีกนิดนึงน่าจะโดนกระเด้งสามตัวเลยอะ โอเค ได้บูไปแล้ว ลุยต่อนะครับ คีปมาค่อนข้างสูงไม่มีใครมากันป้อมเลยเหรอ ไปออบนกันเยอะจัดเลย เอาดิ เซริก้าคิดว่าจะกันได้เหรอ โดนโซนแบบนี้นะครับ เอา เอาดิ ล่อเป้าอ่ะ พยายามล่อเป้านะครับ เป็นตัวโรมมิ่งก็พยายามล่อ skill ให้เพื่อนนะ แบบให้เขาจ่าย skill มาใส่เรา เออ อาจจะแนะนำ item key เด็ดของ Zip เลยนะ ทุกคนต้องออกนะครับ ก็คือ item ที่มีชื่อว่า Amulet นะครับ เป็นสร้อยเขียวนะ มันสามารถทำให้ Zip เล่นได้เรื่อยๆ ไม่ต้องกลับบ้าน แถมได้ลด cooldown ด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ได้เลือด ก็ค่อนข้างที่จะคุ้ม เพราะว่า Zip เนี่ยมันต้องใช้ตัวเข้าไปอมเพื่อนบ่อยๆนะครับ เราก็สามารถรอให้มันรีเลือดจาก passive ของสร้อยได้นะ ก็ผมก็ออกทุกเกมเลยก็ค่อนข้างดีนะครับ ก็เป็น item แบบแท้งทุกตัวต้องออก ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเกมอ่า patch เนี้ย อาร์ วี patch เนี้ยมันเน้นแบบมันเน้นจ่าย damage ค่อนข้างเยอะละ เราคือแบบเราต้องเอาตัวไปรับ แล้วก็ให้เขาเสีย skill ให้ได้เยอะที่สุด นี่ก็คือหน้าที่ของแท้งหรือโรมมิ่งนะครับ ถ้าเราล่อ skill ได้เยอะ teamfight ก็มีโอกาสชนะเยอะ เพราะว่าฝั่งเขาไม่มี skill เล่น แต่ฝั่งเราเพียบพร้อมนะครับ ก็แบบว่าก็เหมือน feel แบบว่าเขา burst เราไม่ตายประมาณนี้ แต่ skill เขาหมดแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค แต่ส่วนใหญ่มันก็ต้อง เอ่อ มันก็ต้องเกี่ยวกับการอ่านเกมของโรมมิ่งด้วย เพราะว่าโรมมิ่งมันต้องทำอะไรค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เพราะว่ามันต้องเดินไปแทบจะทุกเลนนะครับ ต้อง create เกมแล้วก็ต้อง control เกมด้วยนะ อ่า Zip ก็เหมือนกันเป็น control อ่า เป็นตัว control เกมนะครับ เห็นไหม ผมก็ control พยายามให้เพื่อนตายนะ เนี่ยเห็นปะมันก็ควบคุมเกมนะครับ ถ้าใครคุมเกมเก่งมันก็เก่งนะ ถ้ากันเพื่อนดีมันก็เก่ง เหมือนที่เราใช้คำนี้กันนะครับ ก็เป็นการคุมเกมนั่นเอง ควบคุมเกมนะครับ ต้องใช้ลักษณะพิเศษของตัวละคร support ให้ดีนะครับ โอเค อือหือ นี่ไง ชนไปเนี่ย โอเค ทำซีซีเพื่อนได้ดีนะครับ น่าจะตายแล้วคิซี่ ไม่ได้กินหรอก สวย ตัวค่อนข้างถึกนะครับ ตอนเอ่อ Zip เป็นวงกลมเนี่ย มันก็จะอึดขึ้นนะครับ ถ้าใครยังไม่รู้นะ ตอนมันอมเป็นวงกลมอ่ะ มันจะอึดขึ้น แล้วก็จะเดินช้าลงมากๆนะครับ โอเค ถ้าเหมือน patch ก่อนก็คือเดินอมได้เลยอ่ะ แบบเดินอมเหมือนตอนเดินนี่แหละ ก็น่ากลัวมากนะครับ แต่แผ่นนี้มัน nerf ตอนอมคือจะอืดนะครับ เหมือนตัวหนักประมาณนี้ โอเค ได้ลงคลิปทีก็เอาใหญ่เลย ANUCHIT <laughs> นี่ไง กิ้งไป อืม นิโต้จะโดดข้ามขึงพอดี ชนนะครับ แต่ชนไม่โดนหรอกเพื่อนยิงตายก่อน <laughs> ตีตีเร็วๆเพื่อน โอเค ส่วนคลิป อ่า ใครขอมานะครับ เดี๋ยวก็จะทยอยทำให้นะ ถ้าขยันนะครับ หรือมีเวลานะ โอเค อันนี้มันก็อยู่ที่สุขภาพของผมด้วยแหละนะครับ นี่เห็นไหม กิ้งเร็วขึ้นเห็นไหมชนหินนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ เห็นไหมโดนชนหินคืออลิสตั้งตัวไม่ทันโดนพุ่งใส่ โอเค ถ้าเราชนใส่กำแพงเนี่ยเห็นไหมกำแพงข้างแมปข้างขวา เราสามารถกิ้งเข้าป้อมโดยทันทีเลยนะ เพราะว่ามันต่อระยะได้นะครับ เพราะว่าความเร็วในการกิ้งมันจะเพิ่มขึ้น ยังไงก็ถึงป้อมในอ่ะ ถ้ากิ้งเป็นนะครับ แต่จังหวะนี้ยังไงแพนด้าย่ำกระหม่อมไป เราก็ช่วยอมทาร่าแล้วก็นี่ไง flicker ชนนะครับ สวย โดน Zip ต่อยตุย พยายามอย่าให้ลิปโป้เขากลับนะครับ เดี๋ยวผมวิ่งเข้าไปคัดก่อน ไม่ต้อง warp อย่าให้เขากลับ อย่าให้เขากลับ นี่ไง เปิดสวนเลยเออ เอาแบบนี้เลยเออ เราก็จู๊กไม่ไหวแล้วครับ ครับก็มาต่อกันเลยนะครับ อืม ยี่สิบสองต่อเก้าคือสกอร์แบบ snowball หนักจัดอ่ะ นี่ไง ปุ๊บ โอ้โห มันไปแล้วว่ะ เสียดาย ยังไงก็ไม่ได้นะครับช็อตเมื่อกี้ เพราะว่ากิ้งติดซอกนะ ถ้ากิ้งตรงซอกน่าจะได้อยู่ อ้าว โดนลิงก์แบบนี้ เล่นได้นะครับ ดีไม่ดีสวนตายหมดเลย เล่นแบบนี้ระวังมันเสี่ยงเกินไปนะจ๊ะ จังยังไง เขายังจะฝืนเล่นนะครับ รู้ตัวว่าเขาเล่นไม่ไหวก็ยังจะฝืนเล่นนี่ไง โดนแบบนี้นี่ไง เห็นไหมกว่าเขาจะปั่นแล้วรวบได้นะ เราก็อมไปได้แล้วนะ อมเพื่อนไปได้แล้วนะ คือ The Flash มันแทบจะไร้ประโยชน์เลยอะเกมนี้นะครับ ถ้าไม่วิ่งต่อยวิ่งต่อยเอา ถ้าเปิด ulti ก็คือเสียจังหวะไปเลยนะ The Flash ถ้า ulti หมดก็คือจบเหนะครับ นี่รอจัดการให้เพื่อนดีกว่า ผม keep ไว้ตีเพื่อน ถ้าป้อมแตกคือกิ้งเข้าไปเลยนะครับ นี่ไง โอเค คือเขากันไม่ได้แล้ว น่าจะจบแล้วนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกมนี้นะครับทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง ANUCHIT Gamer ด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับทุกคน ไว้เจอกัน